สมัยก่อนแถวภาคกลางมีป่าลึกซ่อนสุสานโบราณร้างมาหลายชั่วคน ว่ากันว่าเป็นที่ฝังศพคนตายทั้งกลมฆาตกรและคนถูกลงคาถาอาคมแรง ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตก แต่ตำนานเล่ามาว่ากลางป่าจะมีศาลเพียงตาเล็ก ฮ่าฮ่า มีผ้าสามสีซีดเหมือนเลือดเก่าและตะปูตอกรูปคนดินเหนียว เขาว่ามันคือเครื่องผูกวิญญาณ ถ้าใครแตะมันจะดูดวิญญาณคนเป็นเข้าผูกเพิ่ม มีวัยรุ่น3คนเอกจ๋ายโจ้ได้ยินเรื่องนี้เลยลองท้าทายกัน โจ้บอกแค่ตำนานหลอกคนโง่ พวกมันวางแผนไปค้างคืนในป่านั้น ตั้งใจถ่ายคลิปลง YouTube คืนวันนั้นทั้งสามเดินลึกเข้าไปไฟฉายส่องเจอแต่ไม้ภูใบไม้ร่วงหนาเป็นพรม เสียงนกกลางคืนร้องเป็นลางเสียงเหมือนเด็กหัวเราะหลง ฮ่าฮ่า เอกพูดกลัวหัวเราะ เสียงเด็กเหรือวะมืดขนาดนี้เด็กที่ไหน โจ้ตะโกนใส่ความมืดเฮ้ยผีออกมาเลยสิ เสียงหัวเราะเด็กเงียบสนิท แล้วเสียงอะไรสักอย่างเหมือนเล็บยาวขูดดิน แกรกแกรก ใกล้เข้ามาทีละนิด จ๋ายสาดไฟฉายเห็นเป็นรอยลากยาวในดินเหมือนอะไรคลาน แต่พอไฟฉายส่องไปตรงๆไม่เจออะไร เสียงกลับไปดังอีกฝั่ง แกรกแกรก โจ้โมโหเดินหาเจอศาลเพียงตาจริงๆผ้าสามสีดำเป็นน้ำมันเหนียว รอบๆมีรูปคนดินเหนียว5ตัวตอกตะปูยาวทะลุ โจ้หัวเราะแล้วผลักศาลล้มรูปคนแตก ทันทีนั้นลมเย็นจัดพัดวูบ ไฟฉายดับหมด เอกกับจ๋ายตะโกน เปิดไฟสิอย่ามาเล่น แต่โจ้เงียบไป จ๋ายกดไฟฉายจนติด แสงจับไปที่โจ้ยืนหันหลัง เอกเดินไปเขย่าเฮ้ยพอแล้ว โจ้ค่อยๆหันมาตาโจ้ขาวโรล้วนไม่มีตาดำ ปากฉีกยิ้มจนถึงหูเหมือนโดนเชือกดึง มีเสียงผู้หญิงหลายคนซ้อนกันในคอเขา ออกไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน แล้วโจ้ก็หัวเราะเสียงแตกเหมือนคน10คนหัวเราะพร้อมกัน เอกกับจ๋ายร้องลั่นวิ่งหนีแต่ป่าเหมือนยาวไม่มีที่สิ้นสุด เสียงเล็บขูดดินไล่ตาม แกรกแกรกแกรก วิ่งจนขาลากล้มเจ็บเลือดไหล พวกมันเหลือไฟฉายก้อนเดียว ส่องไปเจอโจ้ยืนยิ้มอยู่ตรงทาง ตาเป็นโพรงดำลึกจนเห็นแต่เงา มือข้างหนึ่งถือหัวตุ๊กตาดินเหนียวแตก อีกมือมีตะปูเลือดหยด พูดเสียงแผ่ว ออกไม่ได้ จากนั้นความมืดลืนพวกมันหมด เสียงเล็บขูดดินวนรอบ เสียงเด็กหัวเราะซ้อนเสียงผู้หญิงร้องไห้ ได้ยินเสียงแทะอะไรบางอย่างช้า